สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะ วันนี้มาไขข้อข้องใจของเพื่อนสมาชิกค่ะ บางคลิปที่แม่น้องทำไปเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ ใช้คำว่าอาจ หรืออาจจะหรือมีผลข้างเคียงช่วยเสริมสร้างอะไรแบบนี้นะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสมุนไพรบางอย่างเนี่ยมีหลากหลายนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยแม่น้องก็ไม่ใช่คุณหมอสมุนไพรโดยตรงนะคะ เพียงแต่ว่านำความรู้จากที่อ่านหนังสือมาเยอะๆนะคะ อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ วันนี้เรามาตีความคำว่าอาจจะช่วย หมายถึงสมุนไพรนั้นมีศักยภาพหรือแนวโน้มที่จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ไม่ใช่การรับประกันว่าจะได้ผลเสมอไปนะคะ เพราะผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่นชนิดและปริมาณของสมุนไพร วิธีการใช้หรือสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ และการตีความที่ถูกต้องตามหลักการแพทย์แผนไทยและข้อเท็จจริง ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะต้องใช้ความระมัดระวังและไม่สามารถทดแทนการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันค่ะคำว่าอาจจะคือศักยภาพสมุนไพรมีสารออกฤทธิ์ที่อาจมีสรรพคุณในการบำบัดโรค ป้องกันโรคหรือบำรุงร่างกาย แต่ยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติม เพื่อยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยค่ะ ไม่ใช่การรับประกันนะคะ ไม่ได้แปลว่าใช้แล้วจะต้องเห็นผลเสมอไป หรือปลอดภัยเสมอไป เพราะธรรมชาติของสมุนไพรมีฤทธิ์ยาที่อาจจะเป็นอันตรายหากใช้ผิดวิธีค่ะคำว่าช่วยคือบรรเทาหรือเสริมสร้าง อาจหมายถึงช่วยบรรเทาอาการป่วยเบื้องต้น ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน หรือช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่ไม่สามารถรักษาโรคที่ร้ายแรงได้ค่ะ และต้องใช้อย่างถูกวิธีนะคะ ต้องรู้จักส่วนของพืชที่ใช้ เช่น ใบ ราก หรือดอก ขนาดที่เหมาะสมไม่มากหรือน้อยเกินไป และระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ และการผสมผสานนะคะ สมุนไพรที่ใช้จริงอาจเป็นยาสมุนไพร ซึ่งเป็นการนำสมุนไพรหลายชนิด เช่น พืชสัตว์ หรือแร่ธาตุมาผสมกันตามตำรับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะสำหรับอันตรายจากการใช้เกินจริงนะคะ แม้จะเป็นธรรมชาติหากใช้มากเกินไป ก็อาจเป็นพิษต่อตับ หรือไตหรืออวัยวะอื่นๆได้ค่ะ ควรปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือผู้รู้เพื่อให้การใช้สมุนไพรเป็นไปอย่างถูกต้องและปลอดภัย และมีประสิทธิภาพนะคะ หลายๆคลิปที่แม่น้องทำไปเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็พืชผักใกล้ตัวที่ให้ประโยชน์นะคะ อันไหนที่แม่น้องเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ แม่น้องก็จะมาลงคลิปให้ค่ะ แล้วก็ดูเรื่องข้อควรระวังของการใช้ด้วยนะคะ ถ้าทำให้เพื่อนๆท่านใดไม่สบายใจต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะใช้สมุนไพรตัวไหน ถ้าต้องการใช้จริงๆ ควรจะเข้าไปหาข้อมูลให้มากกว่าที่แม่น้องบอกมาเบื้องต้นนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านที่ให้การสนับสนุนค่ะ